ประมาณปลายปีหกสองนี่แหละครับ
ปีหกสองเนาะ
ครับ
ก็ใช้สูบน้ำ
สูบน้ำอย่างเดียวทีนี้
ครับ อันเนี้ย ก็สองแผงครับคุณผู้ชมเนี่ยบ่อนี้คุณผู้ชมครับ เจาะประมาณบ่อสี่กับบ่อห้านิ้ว บ่อห้านิ้ว ก็สูบเข้ามาถังพักทำเองด้วยนะครับ ส่วนมากก็ที่ปลูกก็คือพวกหญ้าอ้อย หรืออะไรบ้างชัย
มี น้อยนา
เออนี่นาในป่า
น้อย นากล้วย
กล้วยด้วยนะครับ เป็นบ้านสวน
เล็กๆน้อยๆ
เออ เห็นเห็นยายน้อยบอกว่าปีกายเนี่ย มะละกอพะพยานี่เยอะมากใช่ไหม
ครับ
เออ คุณผู้ชมครับ น้องชัยเนี่ยก็เป็นลูกหลานของหลวงปู่นิน อยู่โคราชกรบุรีนะครับ ก็ถือว่าเป็นคนโคราชด้วยกัน มาอยู่ที่นี่ก็หลายปีแล้ว เดี๋ยววันนี้เราเอาชุดนอนนามาด้วยนะชัยเนาะ เอออันนี้ก็คือมาถามชัยดูหลังจากที่ ใช้โซล่าร์เซลล์มาก็นานเหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าใช้ประโยชน์จากการสูบน้ำ แต่โซนนี้ก็ห่างไกลไฟฟ้าเนาะ
ครับห่าง
บ้านอะไรนะชัยอีกครั้งหนึ่ง
บ้านน้ำมันฮีนครับ
ตำบล
ตำบลนาทรายอำเภอเมือง
อำเภอ
นครพนมครับ
ห่างจากนครพนมกี่กิโล
ประมาณสิบสองครับ
สิบสองโลครับคุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูทีมช่างครับนู่นติดอยู่ตรงบ้านหลังนู้นครับแป๊บหนึ่ง นะ
แค่อัน ทดลองเลี้ยง
อ๋อเป็นเป็นหนูนาหนูมันเลี้ยงด้วยกันได้ใช่ไหม ครับคุณผู้ชมเนี่ยหนูนาหนูพุกครับ มาเมื่อตอนติดตั้งชุดแรกเนี่ยอันนี้ก็จะมีความอุดมสมบูรณ์ชุ่มฉ่ำนะครับปลูกผักปลูกอะไรก็ได้แต่มาวันนี้ช่วงหน้า หน้าแรงคือกันนี่แหละนะครับ หน้าแรงคือกัน ทีมช่างอยู่นู่น
เขาไอ้นี่ให้เพื่อนน้ำ
มาจากไหนครับเนี่ย
ฮะ
มาจากไหน
มาจากไหนกันเรื่องผมช่วย
<laughs> จะกลับด้วยกันไหมเนี่ย
ฮะโอ้ครับครับอยู่ครับผม
จะ เอาพูดเพราะๆ
อ่านผมครับอยู่ครับผม
<laughs> ทีมช่างนะครับ ก็ช่างไม่ค่อยเตรียมตังค์เลยครับช่วงนี้มีแต่เกิน
เอ้ยพวกพ่อบาทพ่อสลึงดอกบักอ้วนหั่น
เออคนนุ่นได้นุ่น
ฮะ
ได้บาทได้สลึงยังคนนุ่น
เกินสลึงครับผม
ครับคุณผู้ชมนี่ติดชุดนอนนาใช้ไฟ อันนี้พ่อใหญ่ติ๊กนะครับอยู่ที่นี่แหละอันนั้นนู่นไม่น้อยไม่น้อยดองแดงนะครับไม่น้อยทำต้มไก่สู่กิน แซ่บสดน้ำจนปากแห้งอยู่เนี่ยนะครับไม่รู้ไม่น้อยแกใส่อะไรเข้าไปต้องถามนายชัย <laughs> เอ๊ะ โอเคยัง โอเคนะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูหน้าแม่น้อยสักหน่อยก่อนแซ่บต้มไก่ ครับก็แซ่บต้มไก่แม่น้อยวันนี้ให้อะไรไปนำเนี่ย ฮะ บ่มีน้อย <laughs> นี่พ่อใหญ่พ่อใหญ่ติ๊กให้โอ้นี่คุณผู้ชมเนี่ย กล้วยตานีเอาไปตำ ครับลมลื่นอันนั้นวัดโป่ง
วัดโป่งเทพนิมิตร
โป่งเทพนิมิตครับเป็นวัดป่าครับคุณผู้ชมนู่น เออโป่งทองเทพนิมิตครับเอา อีกสักหน่อยก็จะเสร็จสิ้นแล้วล่ะครับ อันนั้นเอ้าลืมใครนะครับนั่น
บ้า
พี่บ้า
ครับมาลูกน้องไพวิวมีอย่างนะครับมีคนเสียเสียนครับผม
<laughs> มีแต่คนเสียเสียนแดดร้อนดีครับ